สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับฟาร์มจิ้งหรีดมือปืน วันนี้วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะอุ่นๆหน่อยหนึ่งนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวฤดูหนาวทำให้จิ้งหรีดตัวโตโตช้ามาก เรามีวิธีแก้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้ให้ ตามไปดูเลยครับ นี่คือจิ้งหรีดอายุ สามสิบห้า วันนะครับ ยังเท่า นี่เลยยังเล็กดูเลยครับ ปกติเดือนสามสิบห้า วันมันก็ มันต้องออกปีกนะครับ แต่นี่นะไม่ออกปีกเลยครับ เพราะว่าอากาศหนาวทำให้จิ้งหรีดโตช้าครับ ปกติแล้วก็แค่ สามสิบห้า วันก็จำนายได้แล้วครับ แต่ช่วงนี้เป็นอากาศหนาวก็เลยทำให้โตช้า ต้องเลี้ยงประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ วันจึง จึงจะขายได้ครับเดี๋ยวผมให้นับแป๊บนึงนะก่อนนะครับไก่ วิธีการแก้ไขปัญหาจิ้งหรีดโตช้าในฤดูหนาวนะครับ ก็คือ ทางทางฟาร์มของผมก็จะเอาใบตองแห้งนะครับ มาวางไว้ให้ทั่วเต็มเลยครับ เต็มบ่อ เพื่อให้จิ้งหรีดอาศัยแล้วก็หลบความหลบภัยอากาศหนาว แล้วก็ช่วงที่มันออกปีก มันจะไม่ได้กัดกันนะครับ และอีกอย่างที่สำคัญคือเราใช้ใบตองก็คือเราจะได้ประหยัดรายจ่ายไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับสังเกตดูได้เลยว่าจิ้งหรีดมันจะชอบดูในซอกมุมต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า นี่นะครับ ดู มันจะออกมากิน เฉพาะตอนตอนที่หิวตอนตอนที่กินเท่านั้น นี่ครับมันดูตามมุม ต่างๆ ครับ ช่วงนี้ก็ นานหน่อย แต่ก็โอเคอยู่ ประมาณสักหกสิบวันก็ได้ จับได้ขายได้ครับ ครับ ก็ คงจะช่วงปีใหม่นะครับพอดี มันก็เริ่มออก ใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อ จิ้งหรีดตัวเล็กอีกบ่อหนึ่งครับ นะครับ มาพบบ่อที่สองครับ ดูเลย ครับนี่คือตัวเล็กครับ อายุประมาณยี่สิบวันแล้ว นะครับ กำลัง น่ารักเลย นี้ก็ขุยมะพร้าวผสมน้ำให้จิ้งหรีดกินครับ ให้มันกิน อาหารให้หมดก่อนค่อยค่อยใส่ให้มันใหม่ ครับ นี่ก็ใส่ใบตองเหมือนเหมือนกันครับเพราะว่าให้ ความอบอุ่น ต่อเขา ครับ ก็ช่วงนี้อากาศหนาวครับ ถ้าเป็นช่วงอากาศร้อนหรือฤดูร้อนผมก็ไม่ใส่ครับ จะเปิดโล่ง นะครับ นะครับ ใครสนใจก็ มาศึกษาได้นะครับ ผมจะพร้อมให้ความรู้ ในการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝาก กดติดตามในช่องจิ้งหรีดมือปืน ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ